ชีวิตของผู้ศรัทธาควรมีกฎอยู่2ข้อ เมื่อตัดสินใจกระทำสิ่งต่างๆ 1. อย่าอวดอย่าโชว์ 2. อย่าแกล้งอย่าแกง แล้วทำไปด้วยความสบายใจ ให้อิคลาสเข้าไว้ แล้วจะมีแต่สิ่งดีๆกลับมา อย่าอวดอย่าโชว์ใครเด็ดขาด ทำงานต้องไม่คิดจะอวดจะโชว์ใคร ที่เรียกว่าริยะ และยังต้องไม่คิดอยากเด่นอยากดัง เรียกว่าสุมอะห์ ต้องหาทางทำลายแรงจูงใจแบบนี้ลงให้ได้ ทดแทนด้วยแรงจูงใจอื่นที่ศาสนาอนุมัติ ซึ่งจะอยู่ภายใต้แรงจูงใจใหญ่ คือการแสวงหาความโปรดปรานจากพระผู้เป็นเจ้า แรงจูงใจอื่นที่ว่าอย่างเช่น การเป็นบ่าวที่มีคุณภาพ การพัฒนาอุมมะห์ การช่วยเหลือคนยากลำบาก และอีกมากมาย ซึ่งทั้งหมดต้องปรับให้อยู่ภายใต้แรงจูงใจใหญ่ดังกล่าว อย่าแอบแกล้งแอบแกงใครเป็นอันขาด ต้องทำงานด้วยความรู้สึกที่โล่ง ไม่ทำงานด้วยแรงจูงใจแห่งความเกลียดชังใคร ไม่ทำงานด้วยความอิจฉาใคร หัวใจต้องไม่อยู่ในภาวะสร้างความเป็นศัตรู ผู้ที่มีภาวะหัวใจอย่างนี้ เป็นมนุษย์ที่ดีเลิศ ท่านนบีเรียกหัวใจเช่นนี้ว่าหัวใจที่บริสุทธิ์ อันเป็นหัวใจของชาวสวรรค์ การงานใดที่ทำไปด้วยใจที่ไม่บริสุทธิ์ สุดท้ายมันจะส่งผลกลับมาไม่ดีเลย จิตใจผู้กระทำจะขุ่นมัว และการงานจะขาดความจำเริญบารอกัต จงจำไว้เสมอว่าอิคลาสเท่านั้น จะต้องไม่คิดอวดคิดโชว์แม้แต่อนูเดียว จะไม่มีการแอบแกล้งแอบแกงใครอยู่ในใจเลย แล้วการงานมันจะดำเนินไปด้วยความสบายใจ และผลลัพธ์ของมันในตอนท้ายสุดเป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจ ด้วยการอนุมัติจากพระองค์ เนื้อหาบทความอันอัก อันฮัมดุลิลละ หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นข้อคิดข้อเตือนใจในการใช้ชีวิต อินชาอัลลอฮ์